พระองค์นี้นะครับเรียกว่าเหรียญจักรพรรดิเต่านะครับคือเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะครับพระองค์นี้นะครับผมเพิ่งไปซื้อมา เมื่อเช้านะครับแล้วพระองค์นี้นะครับแค่อยู่บนมือผม แค่พอผมเห็นปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็รู้เลยว่าพระองค์นี้แท้ เพราะอะไรไหมครับเพราะว่าพระองค์นี้นะครับผมจะชี้ให้ดูอย่างนี้นะฮะ ตรงดำๆเนี่ยนะครับตรงดำๆเนี่ยไม่ใช่คราบนะ ไม่ใช่คราบนะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่คราบนะแต่ตรงดำๆเนี่ยคือเนื้อนวะที่ติดอยู่ที่บล็อก นะครับ คือเศษเนื้อนวะที่ติดอยู่ที่บล็อกคือเพิ่งปั๊มนวะเสร็จ นะครับแล้วก็มาปั๊มทองแดงต่อเนี่ยก็จะมีคราบ คือคราบเศษเนื้อที่ติดอยู่ที่บล็อกเนี่ยก็จะปั๊มลงไปในเนื้อทองแดงด้วย นะครับซึ่งเป็นการดูที่ดูง่ายนะครับถ้าคนรู้ถึง การสร้างพระเหรียญเต่ารุ่นแรกนี้นะครับก็จะรู้เลยว่าแค่เห็นผิวนะครับที่มีดำๆแบบนี้คือเป็นเนื้อนวะติดอยู่ในเนื้อทองแดงนะก็ผมถึงดูได้เลยว่าเป็นพระที่แท้นะครับและเหรียญรุ่นแรกนะครับผมจะให้ดูอย่างนี้นะฮะก็คือว่าพี่ดูผิวกันนะผิวเนี่ย จะเป็นย่นย่นไม่เรียบตึงเท่าไหร่นะครับคือธรรมชาติเหรียญน่ะนะฮะคือธรรมชาติเหรียญเนี่ยพื้นเนี่ยเหรียญเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงโอเคมาแล้ว พื้นเหรียญเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบผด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 แบบนี้นะฮะ แล้วเห็นตรงหลุมข้างตัวยันนี้ไหมครับตัวหลุมข้างตัวเย็นตัวยันนะฮะ นี่นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไว้ดูนะครับแล้วก็หลุม เป็นคล้ายๆอุกาบาตที่ผมซูมให้ดูอยู่เนี่ยด้านบนนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เส้นแตกนะครับตรงมุมซุ้มนี้นะครับจะต้องแตกแบบ ธรรมชาตินะฮะหน้าตาแล้วองค์นี้นะครับผมจะบอกได้เลยนะ องค์เนี้ยนะครับจมูกแชมป์โลกนะครับแบบนี้นะฮะจมูกแชมป์โลกนะแม้จะเปิดนิดๆแต่ก็ถือว่าแชมป์โลกนะครับ แล้วก็เม็ดพระศกเนี่ยจะขึ้นต้องขึ้นไปแนวนี้เท่านั้นนะครับดูนะครับดูนะฮะพระสังฆจายเนี่ยนะครับ จะ อืม บล็อกเนี่ยจะไม่ลึกตื้นๆแต่มีมิตินะครับและมีเสน่ห์มากนะฮะและมีเสน่ห์มากนะครับดูธรรมชาติ ของผิวนะครับดูธรรมชาติของผิวซึ่งองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่อยู่ในสภาพ สวยแชมป์นะครับดูธรรมชาติผิวนะครับจุดดูนะครับถ้าคนเข้าใจ ธรรมชาตินะครับก็ดูไม่ยากนะมาดูด้านหลังกันหน่อย นะ เส้นเสี้ยนเนี่ยเส้นสายฝนเนี่ยคมมากเลยนะองค์นี้นะ เส้นสายเฟียนเอ้ยเส้นสายฝนเนี่ยคมมากเลยถามว่าของเก๊มีไหมเส้นสายฝนมีนะครับแต่มันไม่ใช่ธรรมชาติแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะฮะมาดูกันเนี่ยครับ เส้นตรงเลขสามเนี่ยนะครับที่วิ่งผ่าเลขสามเนี่ยนะครับ ของเก๊เนี่ยมันจะพยายามทำนะครับ พยายามทำเส้นผ่าเลขสามเนี่ยเหมือนกันแต่ของมันของเก๊เนี่ยมันจะนูนเด่นชัดมันจะไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับเส้นผ่าที่เลขหกเหมือนกันนะฮะ เส้นผ่าที่เลขหกเหมือนกันนะครับจะเป็นเส้นเล็กๆเป็นธรรมชาติมากนะฮะดูนะฮะ ดูนะอันนี้เนื่องอยู่ในกรอบเก่าเพราะว่าเจ้าของเนี่ย ได้มาแล้วก็เลี่ยมไว้นานมากแล้วนะฮะดูนะฮะ ดูนะอาจจะให้ดูอ่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะ สามเดือยสองแตกนะครับก็คือจะมีเดือยหนึ่ง เดือยหนึ่งปิ้นตรงนี้นะครับอีกเดือยหนึ่งเนี่ย จะปิ้นตรงนี้นะครับจะปิ้นตรงนี้พี่ๆเห็นกันชัดไหมฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าสองแตกก็คือตรงนี้นะครับ มีเส้นแตกนะครับวิ่งผ่าเลขสองนะครับแล้วก็วิ่งทะลุไปยันอีกข้างหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าสองแตกนะฮะแล้วดูนะครับเส้นองค์นี้นะครับ คมชัดแบบว่า เป็นธรรมชาติมากอะฮะ เป็นธรรมชาติมากนะฮะองค์นี้ถือว่า ถือว่าสวยแชมป์นะแบบเนี้ยถือว่าสวยแชมป์นะแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าถ้าผมเจอพระที่สภาพสวยแชมป์เนี่ยผมมักจะไม่ปล่อย ให้หลุดมือนะครับผมจะต้องฟ้าไว้นะครับแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญเต่าที่แช่น้ำมนต์ นะครับแช่น้ำมนต์ตอนปลุกเสกจนเต่าลอยได้ ลอยขึ้นมาผิวน้ำเหมือนเต่ากำลังว่ายน้ำอยู่ นะฮะถึงอันเป็นอันว่าใช้ได้นะฮะแล้วดูจมูกนะ ดูจมูกนะโด่งมากเลยนะอย่างเงี้ยถือว่าโด่งมากเม็ดพระศกไม่ล้มเลยนะครับ แบบนี้นะฮะเม็ดพระศกไม่ล้มเลยนะแบบนี้ถือว่าพระเต็มฟอร์มนะครับถือว่าพระเต็มฟอร์มนะก็เป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์หนึ่งผมเนี่ยจะเป็นคนชอบ เช่าพระที่ดูง่ายประมาณนี้ครับก็คือว่าคนที่ซื้อต่อผมเนี่ยก็จะมองเห็นก็จะเข้าใจง่ายตามที่ผมพูดเหมือนกันครับใครมีสวยๆ